อยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ก็วันนี้เรามาจัดส่งคราดติดรถไถนะครับ เป็นเจ้าคูโบต้า L4708 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลหนองแวงนะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นคราดติดรถไถนะครับ ตัวนี้เป็นผานนะครับ5ใบนะครับ ตัวโครงผานตัวนี้คุณพ่อวัดระยะไปให้ผมนะครับนี่ ด้าน ข้างของไอ้โครงผานนะครับเขาจะบอกว่า L4708 นะครับ ก็ติดได้ทั้ง L47 แล้วก็ L36 นะครับ L40 ก็สามารถติดตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่า โครงผานตัวนี้นะครับสเปคนะครับจะสั้นกว่าตัวคูโบต้าตาช้างนะครับ หรือว่าตัวเฮฟวี่พัทนะครับ ก็คุณพ่อถ่ายรูปให้ผมดูนะครับ ก็เราก็ทำตำแหน่งการจับยึดนี่เห็นไหมครับนี่ ตรงตำแหน่งเลยนะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องดัดแปลงหรือเชื่อมอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็เราทำอุปกรณ์นะครับ ให้ตรงสเปคกับที่ลูกค้านะครับ ใช้โครงผานนะครับ มันถึงจะใช้งานได้ดีนะครับ ในการออกแบบคาดนะครับ เราไม่ได้ออกแบบตามใจช่างนะครับ เราออกแบบตามตัวโครงผานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงผานตาช้าง CMT NASA นะครับ หรือจะเป็นโครงผานรุ่นอื่นๆนะครับ ที่ลูกค้าใช้อยู่เราก็ทำตามโครงผานทำตามแบบนะครับ ในส่วนของใบผานตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับใบใหม่ ๆ อยู่เลยนะครับ ใบผานตัวนี้ 24 นิ้วนะครับ ในการติดตั้งนะครับ เห็นไหมครับด้านล่างนะครับนี่ ตัวนี้นะครับจะไม่มีสันกระดูกนะครับ เห็นไหมครับนี่ มีอยู่แค่ครึ่งเดียวเนี่ยครับ มีอยู่ครึ่งเดียวนะครับ ก็ตัวนี้ด้านหลังไม่มีสันกระดูกเราก็หงายอีกฝั่งนึงขึ้นนะครับ แล้วก็จับยึดได้เลยนะครับ ผมก็จะมีประกับมีน็อตไปให้แบบนี้นะครับ ในการติดตั้งก็ขันน็อตล็อกแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ ในส่วนที่ด้านหน้ามีสันกระดูกนะครับ แล้วก็เอาฝั่งที่ผมเชื่อมเหล็กมาให้2ตัวนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เชื่อมเหล็กมาให้2ตัวนี่ครับนี่ดูด้านหลังดีกว่านี่ ถ้ามีสันกระดูกด้านล่างเนาะเราก็เอาฝั่งที่ผมเชื่อมเหล็ก ขึ้นมาด้านบนประกบกับสันนี่เห็นไหมครับนี่สันนะครับ ถ้าด้านหลังไม่มีนะครับ เราก็เอาฝั่งที่เป็นหน้าเรียบๆขึ้นนะครับ ก็ขันน็อตล็อกได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ ความยาวอยู่ในระดับ ที่คุณพ่อวัดให้ผมนะครับ โครงผานตัวนี้ยาวอยู่ประมาณ 161 นะครับ ก็คาดเราก็ทำตามแบบนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานช่างยกลงให้ดูนะครับว่า ยกลงแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ นี่เวลายกลงก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ครับ ด้านหน้านะครับคาดที่มันลอยนะครับ มันจะอ้างอิง center ตามโครงผานเห็นไหมครับนี่ เวลาเราไถไปนะครับผาน ใบสุดท้ายมันจะเปิดร่องนะครับ เปิดร่องเพื่อจะให้ล้อฝั่งนี้นะครับ มาลงรอยไถฝั่งนี้นะครับ ค่าเฉลี่ยของการไถนะครับ ด้านหน้ามันก็จะพอดีเลยนะครับ มันก็อยู่ในแนวของการไถที่สมบูรณ์นะครับ ลักษณะการตั้งผานไถเราก็ตั้งแบบนี้นะครับ ให้ผานใบหน้านะครับ1 2นะครับ ให้มันลอยขึ้นจากพื้นนะครับ นิดหน่อยนะครับนี่ นี่ครับที่คุณพ่อตั้งเอาไว้ถูกต้องแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ผานลูกหน้าเนี่ยครับ1 2นะครับให้มันลอยจากพื้นนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็ให้มันลงพื้นเลยนะครับเพื่อจะไม่ให้รถมันดันนะครับบางท่านนะครับตั้งพอดีเลยนะครับตั้งพอดีเลยด้านหน้าด้านหลังเท่ากันหมดเลยนะครับเวลาไถนะครับไอตัวใบสุดท้ายเนี่ยมันจะเปิดร่องนะครับพอเปิดร่องครับล้อฝั่งนี้นะครับไปลงรอยไถตัวนี้นะครับมันจะทำให้การกินดินของใบผานเนี่ยด้านหน้าเขาเยอะพอเขาเยอะแล้วรถมันจะดันนะครับไถเปลืองน้ำมันนะครับในการตั้งผานไถนะครับก็ตั้งอยู่ใน ประมาณนี้นะครับถูกต้องแล้วนะครับ นี่ครับการติดคาดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะปรับระดับได้นะครับ4ตำแหน่งนะครับนี่ที่เราทำรูมาให้นะครับ ก็ดินอ่อนดินแข็งนะครับถ้าดินแข็งแล้วก็ขยับลงด้านล่างนะครับดินอ่อนแล้วก็ขยับขึ้นด้านบนนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ตัวนี้เป็นใบผานใหม่เลยนะครับเห็นไหมครับใบผานใหม่ฟันคาดมันก็จะอยู่ในโซนของ ระดับที่พอดีเลยนะครับก็การ slope ฟันเนี่ยเพื่อจะรักษาขาสองขานะครับไม่ให้ เสียศูนย์เร็วนะครับเพราะว่าเวลาเรายกผานไถขึ้นลงเนี่ยการใช้งานมันต้องยกขึ้นยกลงบ่อยๆนะครับแล้วก็คานตัว ขาตัวสองขาเนี่ยมันจะเสียหายนะครับถ้าฟันมันนอนกับพื้นแบบนี้นะครับสปริงมันจะทำงานนะครับนี่ดูนะครับนี่ ตอนนี้มันนอนกับพื้นแล้วนะครับ มันจะไม่ได้ทิ่มดินก่อนเลยนะครับตอนที่เราวางผานไถลงนะครับมันจะนอนกับพื้นแล้วสปริงมันจะสามารถที่จะยกขึ้นแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับ มันจะลดแรงโหลดสองขาเนี่ยให้เราใช้งานได้นานขึ้นนะครับก็เดี๋ยวทีมงานพับขึ้น นี่ พอเราพับขึ้น ก็จะอยู่แบบนี้นะครับนี่ ก็จะดึงอยู่กับผานไถแบบนี้ไม่ต้องล็อกนะครับมีสปริง2ตัวดึงไว้อยู่นะครับก็ท่านใดสนใจนะครับอยากจะได้คาดติดรถไถก็โทรมาสอบถามผมได้เบอร์โทร 088-747-8136 นะครับหรือจะ add ไลน์มาก็ได้นะครับโรงงานผลิตอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับเก็บปลายทางได้ทั้งหมดนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับส่วนที่เหลือนะครับที่เราจะจัดส่งให้ในปีนี้นะครับโรงงานหยุดวันที่ 20 นะครับแต่ว่าเรายังรับออเดอร์นะครับเรื่อยๆไปจนถึง สิ้นปีเลยนะครับแล้วก็จะส่งสินค้าอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณวันที่ 5 มกราคมนะครับก็ปีหน้านะครับก็ใครที่จะสั่งก็ให้โทรสอบถามผมได้นะครับหยุดส่งของแต่ว่ายังรับออเดอร์อยู่นะครับก็ใครที่จะใช้ปีหน้าก็ให้วางแผนด้วยนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ